เมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้ครับมีการเผยแพร่นะครับว่าบนยานอวกาศ Star Starliner นะครับมีคลื่นเสียงโซน่าครับเป็นดังมาเป็นจังหวะจังหวะซึ่งยานเนี่ยอยู่บนอวกาศครับหลายคนก็ตีไปต่างๆนานาครับว่าเป็นการสื่อสารของสิ่งมีชีวิตนอกโลกหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นเสียงที่แปลกมากนะครับก็วันนี้นะครับองค์การนาซาเนี่ยก็มีการมาเฉลยเลยครับว่าจริงๆแล้วมันคือเสียงอะไรกันแน่ สวัสดีครับ World Snapshot กับผมบิ๊กพอดนัยนิธิธนาพรกุลครับคุณผู้ชมครับหลายวันก่อนนะครับอย่างที่บอกกันทีครับเหมือนที่บอกกันไปนะครับว่ามีการได้ยินเสียงแปลกๆนะครับในยาน Starliner นะครับของบริษัท Boeing ซึ่งปฏิบัติภารกิจอยู่บนอวกาศนะครับบนสถานีอวกาศนานาชาติ ไอ เอส เอส นะครับวันนี้นะครับ นาซาก็ออกมาแถลงนะครับว่าไอเสียงที่ได้ยินเนี่ยระหว่างที่ยานลำนี้เตรียมที่จะเดินทางกลับโลกในวันที่หกกันยายนนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ย มันดังออกมาจากการกำหนดค่าเสียงระหว่างสถานีอวกาศแล้วก็ตัวยานนะครับก็นาซาระบุว่าเสียงบนสถานีอวกาศนานาชาติเนี่ยเวลาตั้งค่ามันจะมีความซับซ้อนมากอีกทั้งยานอวกาศแล้วก็โมดูลเนี่ยมันเรียกว่าหลายลำหลาย หลายอย่างมากที่มันมีการเชื่อมต่อกันจึงทำให้ทำให้เกิดเสียงที่แบบเสียงสะท้อนขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับซึ่งมันก็เป็นปกตินะครับที่จะเกิดเสียงลักษณะนี้ก็ไม่ได้เป็นการสื่อสารหรือว่าติดต่อจากสิ่งมีชีวิตนอกโลกที่หลายๆคนตีความกันไป แล้วก็เสียงสะท้อนจากลำโพงอันนี้ครับเขาบอกว่ามันไม่ได้มีผลกระทบทางเทคนิคต่อลูกเรือหรือว่าต่อตัวยานหรือว่าการปฏิบัติภารกิจอะไรก็แล้วแต่ของสถานีอวกาศนานาชาตินะครับรวมถึงขั้นตอนการที่จะปลดยานตัวนี้ออกจากสถานีอวกาศนานาชาติเพื่อที่จะกลับลงสู่โลกก็ไม่มีผลครับก็เรียกว่าเป็นการ ดับเรียกว่าเขาเรียกว่าข้อมูลที่มีการเผยแพร่กันก่อนหน้านี้ครับแล้วก็ทฤษฎีต่างๆนานานะครับที่บอกว่าเสียงแปลกๆเนี่ยมันเป็นเสียงจาก สิ่งมีชีวิตนอกโลกที่พยายามจะสื่อสารกับเราหรือเปล่าหรือมนุษย์ต่างดาวอะไรเงี้ยครับที่เราเข้าใจกันเขาบอกว่าไอ้ลำโพงพวกเนี้ยเวลามันเชื่อมต่อกันหลายจุดนะครับแล้วมีการเชื่อมสัญญาณเสียงกันเนี่ยมันก็เป็นไปได้ครับที่จะมีการส่งสัญญาณส่งคลื่นอะไรที่มันเรียกว่าผิดปกติออกมาหรือว่า อาจจะไม่ได้ผิดปกติมากแต่มันเป็นคลื่นเสียงเบาๆแต่ว่าเรียกว่าลำโพงมาจับได้นะครับทำให้ทำให้มันเกิดเสียงแปลกๆเหล่านี้ก็ตอบคำถามชัดเจนแล้วก็เคลียร์ครับว่าไม่มีสิ่งมีชีวิตนอกโลกติดต่อกับเราณปัจจุบันแน่นอนครับ